สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะจะมาชวน เอาต้น บอนสีไกรทองประเสริฐกับขุนศรีคชคงนะคะ ลงกระถางเล็กกัน หลังจากที่เราผ่าหัวไว้แล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ในกล่องเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะสูงขึ้น แล้วก็ดูแข็งแรงดีนะคะ เราก็จะเอาต้นที่มันสมบูรณ์เนี่ย มีรากมีต้นมีใบเนี่ยแข็งแรงได้สัก2ใบหรือ3ใบเนี่ยเอาลงกระถางน้อย ดินก็จะเป็นพวกดินใบก้ามปู แล้วก็ เศษหญ้าแห้งนะคะ ที่เราหมักไว้อะเราก็เอามา ปลูกได้เลย ทำไปจนหมดกระถางเลยนะคะทำไปจนหมดกระถางที่เราใส่ดินไว้เนี่ยมีประมาณ10กว่ากระถาง แล้วก็ อันเนี้ย เป็นผ่าชุดที่2แล้วนะคะ ชุดแรกนี่เราผ่าไปใส่กล่องเล็ก อันนี้จะเป็นกล่องใหญ่ค่ะ ก็หนนี้ได้เยอะอยู่ ก็ยังมีแบ่งปันอยู่นะคะ เราก็แยกใส่กระถางเนี่ยให้หมดเลยที่เราเตรียมดินใส่กระถางไว้นะคะ เอาต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ใส่ลงไป เพราะว่ามันจะมีที่ต้นที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่สมบูรณ์ก็คือ มันจะมีต้นที่มันโตก่อนโตช้าอะไรเงี้ย เราเลือกเอาต้นที่มันสมบูรณ์เนี่ยแหละ ลงไปก่อนจะมี2ใบหรือ3ใบ ค่อยๆค่อยๆแงะขึ้นมานะคะ เพราะว่ารากเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยทำไปจนหมดเลยค่ะ แล้วที่เหลือเราก็เก็บไว้ก่อน ให้เขาโตขึ้นแล้วเราค่อยมาแยกใหม่ พวกไกรทองประเสริฐกับขุนศรีคชคงเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่ทนแดดทนฝนเพราะเป็นบอนโบราณนะ เพราะว่าเขา ที่ผ่าหัวมานี่ก็เป็นรอบ2แล้วนะคะอันเนี้ย รอบแรกนี่ก็จะเป็นใส่กล่องเล็กๆก็จะได้สัก50ต้นได้แต่ตอนเนี้ยคิดว่าถ้าใส่กล่องนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ เกือบ100ต้นได้ประมาณสัก70หรือ50ต้นขึ้นนะคะ ผ่าก็ไม่ยากนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองผ่าหัวลองผ่าดูนะคะ เขาขึ้นง่ายมากเลยครับแต่ว่าต้นบอนที่เราเอามาผ่าเนี่ยต้องให้ครบ6เดือนหรือว่าเกิน6เดือนไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ครบ6เดือนเนี่ยการเจริญเติบโตเขาจะแคะแกนมากเลยค่ะ เคยลองแล้วเอาต้นที่มันมีหัวมาไม่ครบ4เดือนเนี่ย ประมาณ4เดือนเอามาผ่าหัวแล้วก็เอามาเลี้ยงไม่ยอมโตค่ะแคะแกน แต่ถ้าเป็นหัวพวกนี้เขาจะเกินปี เอามาผ่าเนี่ยเจริญเติบโตไวมากค่ะ ประมาณเดือนเดียวเนี่ยสูงมากขนาดนี้เลย นี่ค่ะ หลังจากที่เราแยกต้นไม้จากกล่องมาใส่กระถางเล็กๆแล้วเราก็จะมา อบโดยการใส่ลังนะคะใส่ลังแล้วก็ผูกเอาพลาสติกเนี่ย ผูกปากรัดปากไว้ ก็สำหรับคนงบน้อยนะคะที่ยังไม่มีตู้อบแบบนี้ก็ทำได้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันดูว่าต้นไม้ที่เราอบแบบ ใส่ลังเนี่ยจะเป็นไงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็ อันนี้ก็ได้ประมาณ3วันนะคะที่เราแยกมา แยกจากลังแล้วก็มาใส่กระถางแล้วก็เอามาใส่กล่อง กล่องก็จะมีน้ำหล่ออยู่ เนี่ยแล้วเราก็เอาพลาสติกคลุม ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน ที่เราแยกไว้นะคะ ก็ต้นก็สมบูรณ์สูงดีนะคะ บางต้นก็ ออกสีแล้ว ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูสำหรับคนที่ยังไม่มีตู้อบนะคะ ผ่าหัวได้พอผ่าหัวได้เสร็จแล้วก็เอามาแยกใส่กระถางแยกใส่กระถางเสร็จแล้วก็เอามาอบ สัก5วัน7วันเนี่ยค่ะอันนี้ประมาณได้5วันที่เราใส่ไว้ก็สูงอยู่นะคะ ไม่ให้ดู สำหรับคนที่ยังไม่มีตู้อบ ค่ะ ก็ให้ดูแค่นี้ค่ะว่าเรา อบไว้